โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผมซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะ ขอเปลี่ยนทีมแป๊บหนึ่ง ไปทีมหลักก่อน ไปทีมหลักก่อนนะฮะ เมื่อกี้เล่นเอาค่าสปิริตของทีมนะครับผมที่เก้าสิบเจ็ดนะ ยังไม่ถึงเก้าสิบเก้านะ แต่ก็พอเล่นได้นะฮะ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคนนี้นะผม เอาจริงนะ ยิงคมนะ เนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยิงคมเหมือนกันนะส่งสั้นก็แทงบอลเนี่ยได้เลยนะแต่อาจจะบางช้าไปหน่อยนะโอเคซิโก้ตำแหน่งกองหน้านะฮะทำเกมรุกแปดเก้าบอลโทรนแปดแปดเลี้ยงบอลแปดเอ่อเจ็ดแปดนะฮะแล้วบอลกับตัวแปดเจ็ดส่งสั้นเจ็ดสามเปิดบอลหกสี่จบสกอร์แปดเก้าลูกโหม่งแปดสองนะฮะแล้วก็สปีดแปดห้าสปีดต้นแปดแปดพลังการยิงแปดเจ็ดนะฮะ balance แปดเก้า stamina เนี่ยเก้าสิบค่อนข้างเยอะเลยเก้าสิบสำหรับนักเตะไทยเนี่ยเยอะเลยนะนะฮะเอาเด่นๆนะเอาเด่นๆนะฮะหาช่องค่อนข้างดีเกือบถึงเก้าสิบนะหาช่องค่อนข้างดีจบสกอร์ก็ค่อนข้างได้พลังการยิงก็ก็ถือว่าได้อยู่นะฮะกลางๆคนนี้ต้องใจเย็นๆนะผมถ้าจะให้ยิงเข้าจริงต้องใจเย็นๆนะฮะ สกิลก็จะมี double touch cut behind turn step on ball control มีสกิลโหม่งด้วยนะฮะมีชิปบอลมียิงไกลยิงท่ายากยิงโดยไม่ต้องจับบอลมีจุดโทษแล้วก็กัปตันสไตล์ก็จะเป็นผู้ที่แบบเล่นในกรอบเขตโทษซะมากกว่านะฮะซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะผมการยิงเนี่ยต้องใจเย็นแล้วก็ยิงอ่ะถือว่ายิงไม่ยากนะถ้าได้บอลหรือหลุดเดี่ยวเนี่ยยิงไม่ยากครับผมนะแต่ต้องปล่อยสปีดก่อนนะถ้าสปีดไปเต็มที่เนี่ยไม่เข้าแน่ๆมาจับลงเล่น open challenge นะสำหรับตำนานไทยคนแรกนะฮะโอเคตำนานไทยคนแรกถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากดีต่อใจมากนะผม <laughs> ถึงอาจจะไม่ได้เก่งแบบเก่งเวอร์เหมือนกับตำนานทั่วไปแต่ดีต่อใจมากๆนะผมโคนามินะถือว่าสุดยอดมากที่เอามา ใครที่กำลังมองหาวอลเปเปอร์นักฟุตบอลสวยๆนะครับผมก็ต้องแอปนี้เลยนะฮะ Nox Lucky นะครับผมมีวอลเปเปอร์ล้านกว่ารูปนะฮะและมีประเภทต่างๆรวมทั้งอนิเมะนะฮะมีเกมนะฮะมีเกมแล้วก็สัตว์นะครับผมน่ารักกันไปอีกนะฮะมีการอัปเดตทุกวันนะครับผมและใครที่ชอบเล่น TikTok นะฮะสามารถนำวิดีโอจาก TikTok มาเป็นภาพเคลื่อนไหวในหน้าจอหลักได้นะผมผมจะเอารูปน้องหมาตัวนี้แล้วกันนะผมน่ารักดีนะฮะให้เราทำการเลื่อนลงมาแล้วก็ทำการแชร์มาที่ Nox Lucky นะฮะแค่นี้ก็เป็นการเสร็จแล้วผมให้เราบันทึกลงในรูปภาพนะฮะแค่นี้เราก็สามารถนำวิดีโอใน TikTok มาเป็น wallpaper ได้แล้วนะฮะง่ายๆนะครับผมและวิธีตั้งเป็น wallpaper ก็แสนง่ายครับผมเพียงแค่เลือกรูปเคลื่อนไหวนะฮะและกดติดตั้งค่าแล้วก็ตั้งเป็นหน้าจอหลัก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะได้รูปสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วตัว F ยังมีภาพสี่มิติให้เล่นกันด้วยนะฮะ ประมาณนี้ ใช้งานง่ายๆครับผมนะ ไม่ยากนะฮะ ได้กดที่รูปโทรศัพท์ แล้วก็ใช้เป็นวอลเปเปอร์ได้นะฮะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วภาพเคลื่อนไหวก็สามารถตั้งเป็นวิดีโอเรียกเข้าได้นะฮะ มีทั้งโหมดเงียบแล้วก็โหมดมีเสียงนะฮะ แบบนี้ง่ายๆเลย ตัว F มีทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับผม แต่บางฟังก์ชันอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะฮะ วิธีดาวน์โหลดก็ไม่ยากครับผม ให้พิมพ์คำว่าอ่า Nox นะฮะ Nox Lucky แบบนี้เลย ได้ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store นะครับผม เป็นตัวนี้นะฮะ จัดไป ห้า ดาวเลยครับผม เอฟ ดี ดี อย่างนี้นะฮะ หรือถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ไปโหลดมาลองใช้กันดูได้ครับผม Nox Lucky ฮะ โอเคครับผมมา เกมแรกสำหรับซิ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
โก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะ ครับผม รีวิวคลิปนี้ขอยิงสักหนึ่งลูกก็พอแล้วนะ
Conditions absolutely beautiful,
ก็เพียง
perfect for the beautiful game.
พอแล้ว สำหรับ ตำนานไทย
Temperatures are kind as well.
นะฮะโอเค
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation.
ถือว่าโคนา มิตอบโจทย์เหมือนกันนะเอานักเตะไทยมา เนี่ย นะ ทำให้ใครหลาย คนที่เลิกเล่นไปแล้วอาจจะกลับมาเล่นอีกก็ได้นะ มาที่ซิโก้
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ครับผม แทง ไปนะฮะ มีแหลกนิดหน่อย มีแหลกนิด หน่อย
It surely must be.
นะ ปัดเข้ากลางมาซิโก้ไม่ถึงนะแย่งได้มาแย่งยากนะ
Is a venue this which certainly adds to the spectacle of the game.
แต่ดักได้สวยลูกนี้พลิก เข้า ขวา ลองยิงโอ้
Has a shot!
ยนี่แหละทีเด็ด นะผมยิงแรง
He's there to make a great save.
ใช้ได้เลย
Oh, that's a sparkling save.
นะ ยิงแรงใช้ได้เลย
Absolutely sparkling.
โอเค
His reflexes were ultra sharp.
แต่ลูกโหม่งอาจจะน้อยนะ โอกาสโหม่งนี่อาจจะลำบากไปหน่อยนะ มาที่เจอราร์ดนะผม
Gerrard.
มาที่ซิโก้ฮะซิโก้ฝาก ส่งไม่ดีนะฮะเป็นนักเตะที่ส่งไม่ดีซิโก้นะผม
Sergio Ramos.
แต่ก็ถือว่าโอเคได้ยิงไปหนึ่งทียิงแรงพอสมควรเลยนะฮะ
Conte.
มาที่ซิโก้อีกครั้ง ลองฝากถ้าฝากสั้นๆเนี่ยน่าจะได้อยู่นะนะที่บาสเตนนะผมล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำ
Here's Van Basten.
มาถึงซิโก้บอลลงไม่ดีลูกนี้
Kimmich.
มีคนล้มไปแล้วฮะอาโนมาที่ซิโก้ทันไหมได้อยู่ลูกนี้ขอลองยิงโอ้โห
Driving He's had a go!
เข้าซ้ายนะเมื่อกี้ยิงเท้าซ้ายนะฮะโอ้โหตีลังกาไปดี
Looking back at that, that's how you play on the counter.
หน้าตาทำดีมากโคนามิ
Quick, decisive and ruthless with the finish.
โอ้โห ยิงซ้ายอย่างคมฮะ
I thought it was a stunning, stunning Breakaway.
เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ
Deadlock broken.
โอ้ เกินคาดมากคนนี้
It's one nil. Still a fragile lead, though.
นะฮะ มา
They can't afford that quality deserted them when they really needed it.
มาที่ซิโก้อีก ครั้งฝากไอโด แต่เรื่องส่งสั้นนี่อาจจะไม่แม่นคือคือมันไม่แม่นอ่ะ อันนี้ต้องทำใจนะฮะส่งสั้นเนี่ย
Referee's given a throw.
โอเค นะถ้าจะจับเล่นชุดใหญ่เนี่ยแบบทีมหลักเนี่ยถ้าส่งสั้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแต่ยิงได้ก็ดีต่อใจเลยครับผมซิ โก้ฮะ
Now it's Van Basten.
ฝากไม่ถึงไม่ถึงยังได้อยู่ไหมยังฮะ เท้าซ้ายยังโหดว่ะ
Cristiano Ronaldo.
มาบาสเทนนะผมบาสเทนฝากซิโก้ซิโก้ฝากแล้วก็
And it's Van Basten.
ชิงหลุดไปแล้วฮะโอ้โหมุมอย่างนี้ต้องใจเย็นๆแบบเย็นสุดๆแบบ
Picked one through here. Oh, he's broken through.
นี้ เย็นไปก็ไม่ดีฮะ เย็นไปก็ไม่ดีแม่งกองหลังเข้าถึงตัวเร็ว นะการเล่นแบบเบาๆเปๆเข้า
That's one way of trying to make things happen.
สวยๆซะหน่อย
There's a few who could follow that example.
แม่ มาที่โดครับผม
Cristiano Ronaldo.
ฝากซิโก้ฮะซิโก้ แทงมาให้โดโอ้โหลูกนี้แทงมาสวยเหมือนกันนะฮะมาโรน โดโรน
He's left his man.
โดมามุมอย่างนี้ ยิง
Striding forward, facing goal.
นะฮะแทงบอลนี่ก็มีลูกสวยบ้างนะแต่ก็ไม่ได้แบบดีทุกลูกนะฮะ โอเคผมจบเกมครึ่ง แรกฮะเป็นที่น่าพอใจนะ
Half-time whistle. So there you have it. Close fought half
เป็นที่น่าพอใจนะ
but
ยิงได้เร็วด้วยนะฮะ
It ultimately produced just one goal.
ยิงได้ เร็วด้วยและมีโอกาสหลุดเดี่ยวนะครับผมแต่ยังจังหวะยังช้าไปหน่อยนะฮะ
I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
ดีนะ ดีนะตัวนักเตะเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ดีต่อใจนี่
They definitely want to maintain their momentum now and finish the job.
แน่นอนฮะ โอเคเราไปต่อเกมครึ่งหลังครับผม
Leading one.
มาที่ซิโก้ ซิโก้ฝากมาที่บาเซน
Van Basten
เซนวนวน
in with the challenge.
เสียฮะเอาบอลมาได้ไหมเอาเมสซี่ดักได้แทงกับฝั่งนี้ก่อนคริสเตียโนโดยต้องแทงขึ้นหน้าเลยลูกนี้ทันนะน่ะ ฝากแล้วก็
Now it's Van Basten.
ชิงหลุดอย่างงี้ นะต้องรีบทำนะต้องรีบโดนยิงรีบก็ไม่ได้อีกยิงไม่เข้านะผมต้องใจเย็นๆนะซิโก้ มาแต่ค่อนข้าง
Still just a single goal between the sides.
เดือดนะ มายังได้บอลอยู่ฮะ ได้บอลอยู่
And no,
บาสเทน
that is pretty much the end of that.
ฝากซิโก้ไม่ถึงไม่ถึง
Better.
มาที่เจอราร์ดนะผม
Hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
มาที่ซิ โก้ฮะ ฝากบาสเทน บาสเทนเอาได้จะหลุดไหมโอ้โห
Spot on, Peter.
เสียดายฮะโอกาสเกมนี้โอกาสหลุดเยอะนะ เนี่ยมาถือว่ายังได้บอลอีกครั้ง
Cristiano Ronaldo.
เหมือนเดิมสูตรเดิมแทงโอ้โหไปดิครับผมยิงได้ไหม
He's shown him a clean pair of heels.
ต้องยิง ไกลแล้วฮะ
Hits one!
โอ้โหนี่ไงแม่ผมคือตั้งใจเย็นๆถ้าไม่ปล่อย speed เนี่ยยิง
It's a great exchange.
ยาก
They used the one two to great effect to work on the way to the winning end.
เนี่ยซิ โก้ แม่
A little more luck there and they may have been celebrating.
แม่ เนี่ย มาแต่ก็พอใจแล้วยิงได้หนึ่งลูกนะผม นะ มา
And it's played forward.
ค่อนข้างเดือดค่อนข้างมัน นะ
Lampard.
มาที่ซิโก้ครับผมฝากโดก่อน
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads
โดต้องแทงมาซิโก้ ซิโก้ ฝากฟาร์มาเซน
to still deliver.
แล้วก็มาที่โรนโด มาที่ซิโก้แทงมาโดโอ้โหลูกนี้แทงมาสวย สวย
Ronaldo
สวยแล้วก็
try cutting inside here.
ปาดมาซิโก้ ไม่ถึงนะฮะแหม
Oh, he's not going to get that.
จังหวะลูกลูกลูกอย่างเงี้ยมัน จะทำได้ไม่ค่อยดี
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
นะ มา ยังอยู่ในเกมครับผม
but will they?
เล่นแล้วรู้สึกมันนะทุกคน เล่นแล้วมันนะ บาสเทน
Here's Van Basten.
ฝากซิโก้ ซิโก้จับบอลไม่ดีลูกนี้
Van Basten.
นะ ยังได้อยู่มาถึงโด
Cristiano Ronaldo.
โดมาบาสเทนบาสเทนมาซิโก้
It's a brilliant interception.
ล้นไปเยอะ มันล้นหลอกติดกำแพงติดกอง หลัง
I think it's time for them to...
นะ มาเตซิโก้อีกครั้งฝากโดแล้วโอ้โห ส่งเด็ด นะต้องทำใจตรงนี้นะฮะคือลูกส่งบางทีมันก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะผมนะ
Just a few more moments for them to hang on.
ต้องทำใจต้องทำ ใจ มาแต่เราจะเน้นยิงเท่านั้นนะ โอ้โหกำลังจะขึ้น เกมนะ
And that is that.
โอ้โหจบเกมแรกถือว่าดีมาก
What a game.
เท้าซ้ายนะผมหนึ่งลูก
End to end,
เท่านั้นเกมนี้ฮะ
flew by, and in the end,
ซิโก้เกียรติ ศักดิ์เสนา
it all came down to just the odd goal.
เมืองว่ะ โอ้โห ดีต่อใจจริงๆแถมยิงได้
The final thoughts, Jim?
ด้วยนะไป
Well, that was a hard-fought win with a defensive masterclass.
หนึ่งลูก ว่ะ นะฮะโอกาสเยอะนะ
They backed up their goal with a, a resilience of his first class.
นะ ตัวตันก็แปด แปดไม่ได้เยอะ แต่ได้บอลค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะ
With that, it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
ซิโก้ ลูกนี้ลูกพลิก แล้วก็ ยิงค่อนข้างแรงเหมือนกันติดเซฟฮะ นะโอเค เรามาดูลูกยิงลูกนี้เลยนะผมอาโนเอซิส เข้าซ้ายโอ้โหโคตรคม คมจริงลูกนี้ฮะเสียบมุมสามเหลี่ยมเลยว่ะ นะ มุงมาอาโน ซิโก้ล็อกนิดหน่อยแล้วก็เข้าซ้ายโอ้โห สุด สุดมากนะฮะโหดีว่ะโอเคเราไปต่อเกมที่สองครับผมไปฮะ โอเคเกมที่ สองแล้วนะครับ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
ผม สำหรับเกียรติศักดิ์เสนา เมืองนะฮะ
It doesn't get a whole lot better than this.
ซิ โก้ซิ โก้ นะเกมแรกยิงไปหนึ่งแมตช์เท้า
The conditions are utopian.
ซ้ายสวยๆ นะฮะถือว่าถือว่า
The sky is blue
พอใจแล้ว พอใจแล้วยิงได้หนึ่ง
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
ลูกฮะ พอใจ สุดๆมาเกมที่สองแล้วครับผมเกมนี้ ขอแค่ assist มาเกมนี้ขอ assist
Truly, this is pristine and this most special of games.
นะมา ทีดูครับ ผม ดูมาที่เกียรติศักดิ์ฮะเกียรติศักดิ์วนวน วนไม่ไหวสู้วารานไม่ได้ แน่ๆ
Certainly, this is a very, very impressive...
เรื่องความ แข็งแกร่งนะฮะตรงนี้ มาที่บาสเตน
And it's Van Basten.
กลับมาเจอราร์ด มาที่ซิโก้
Gerrard.
ซิโก้แทงมาลูกนี
Van Basten.
้ ยังไม่ทันนะฮะ มาที่ซิโก้ครับผมฝากบาสเตนนะบาส เตนมาซิโก้
Now it's Van Basten.
ซิโก้แทงมาให้โรนัลโด ยังไม่ถึง
Doesn't get the pass he's looking for.
นะฮะ แหม โอเคผม จบเกมครึ่งแรกฮะ
It's half time. Here we are, as we go to half time.
แหม ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะ
The breakthrough
ได้บอลค่อนข้างเยอะ
come in the first half.
นะอาจจะไม่ได้เด่นมากแต่ไม่ได้แต่ไทยไงก็ต้องอวยไปก่อน
And that ably it is very
ต้องอวยต้องอวยนะฮะนักเตะไทยต้องอวยครับผม
Hasn't exactly got the transfer.
นะมา
Kimmich.
โรนลโดครับผมดูมาซิโก้มาอย่างมีคนเดียวฝากก่อนแล้วกันบาสเซน
And it's Van Basten.
บาสเซน วนเข้าซ้า
He's on his way.
ยยิง
It's Van Basten!
อย่างติดนะฮะ เอาจริงนะสองสั้นเปิดบอล
He's pulled off a fine save.
เนี่ยมันก็
Van Basten is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
คือมันดีมั่งไม่ดีมั่งอะ นะผมซิ โก้นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันดีนะ ส่วนใหญ่ค่อนข้างค่อนข้างเป๊ะ
A lovely little footballing moment.
เหมือนกัน นะฮะ
Be the first line of that defence, and, and he's delivering.
ซิโก้ฝากโร นโดก่อนนะผม แล้วก็มาที่ซิโก้อีกครั้งฝากบาสเตนบาสเตนต้อง แทง
Now, can he capitalise?
ถ้าได้แทงเมื่อกี้น่าจะหลุดนะฮะมาที่โด โดมาซิ โก้
Cristiano Ronaldo.
ซิโก้ ฝากบาสเตน
It's got through.
บาสเตนรอคนวิ่งไปแล้วก็วนไม่มีทางให้ส่งนะฮะ
Kimmich.
มาแต่ยังครองบอลก็ถือว่าดีนะ
So, Jim, what are you thinking? Well, at the moment, their chances of getting back in contention look slim.
ไม่ได้แย่นะ ฮะ ยังไม่ได้ลูกนี้ยังไม่ถึงฮะ
They're not exerting enough.
มาที่คิมมิกครับผม มาที่ซิโก้ซิโก้ฝากคือส่งสั้นค่อนข้างดีเหมือน
Kimmich.
กันนะ
Now it's Van Basten.
แทงลูกนี้หลุดไหมเอ้า หลุดหลุด
Through the middle.
หลุดมาอย่างนี้แต่ความแข็งแกร่งได้
It's found its way through. Oh, he's going for goal!
ยิงโอ้โหติเซฟไม่ใช่ซ้ำโอ้โหนะฮะ
It's come back out! Do not write them off!
เอาครับผมตีเสมอ ได้ฮะ
Back they come!
โอ้โหลูกนี้ต้องให้เครดิตซิโก้จริงๆนะ
Cech reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
นะหาช่อง วิ่งมาจนได้ฮะ แต่มันยิงไม่ เข้า นะฮะมา ลูกนี้แก้ตัวอีกครั้ง
That's one of the first things you learn, whether you're a striker or not.
แทงไปเลย โอ้โห
Just anticipate a goalkeeping parry or spillage, and sometimes you'll get lucky, but you'll win.
สวย จับบอลยาวไป หน่อยฮะ ได้หรือเปล่าลูกนี้ อื มนะค่อนข้างบางนะผมนักเตะไทยโอ้ยแต่
And that has added a whole new complexion to the game.
ถือว่าเป็นอะไร ที่ดีมากเลยอะ นะฮะ มา
Well, the big...
มาที่ซิโก้ครับผม ไปให้โรนโดขอแม่นๆขอ ส่งแม่นๆแล้วก็
Now it's Cristiano Ronaldo.
แทงลูกนี้โดถ้าจะทันนะ ทันนะ
The ball needed to be better there.
ไม่ทันนะฮะ
It's a wasted chance.
แม่ โอเคผมจบ เกมที่สองนะฮะถือว่ามีส่วนกับลูกประตูที่สองเหมือนกัน
And that is that. A game that had everything except a winner.
ซิโก้นะฮะเอาจริงนะถ้า
Really watchable
พูดตามตรงนะ
and honours even.
เป็นนักเตะที่ไม่ ได้ดีมาก
Back on the game then, Jim.
นะไม่ ได้ดีเวอร์วัง
Listen, the more this game went on, the draw was always likely to be on the cards.
แต่มันดีต่อใจไง ดีต่อ ใจสำหรับคนไทยอย่างเราอะ
So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
<laughs> นะได้ไปหกนะซิโก้นะ ฮะ มันเป็นนักเตะที่คือมันเล่นแล้วรู้สึก ดีอะนะเ
Reached the end of our coverage for today.
ป็นนักเตะที่เล่นแล้วรู้สึกดี
Many thanks to Jim Beglin alongside me,
นะโอเค
and we'll both see you next time.
แม่ แม่นะโอกาสค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะโอกาสยิงเยอะหลุดเยอะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นนักเตะไทยที่ค่อนข้างบางนะฮะอาจจะไม่ได้แบบโชว์ฟอร์มเด่นเตะมีลูกยิงอยู่นะเกมแรกนะลูกนี้ผมหาช่องดีมากนะมีเบียดชนะด้วยนะแต่ยิงไม่เข้านะฮะมีลูกเบียดที่แบบได้เปรียบอยู่นะฮะ โอเค ได้เรื่องนะโอเคประมาณนี้ซิโก้นะฮะถือว่า คนไทยถูกใจสิ่งนี้แน่แน่แน่นอนนะผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.